หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเอง มาเป็นหมอดูแล take care ตัวเองกันดีกว่านะคะ ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน สมุนไพรใกล้ตัว อย่าลืมนะคะว่าไม่เจ็บไม่ไข้ก็ต้องไปหาหมอ ไม่เจ็บไม่ป่วยก็ต้องบำรุงรักษา มาเลยค่ะ มาชมสมุนไพรใกล้ตัวเขาเรียกว่าหญ้าไผ่น้ำนะคะ มาฟังสรรพคุณกันเลยค่ะ วันนี้น้องสาวพามาลงสวนสมุนไพรนะคะ วันนี้มีสมุนไพรอีกอย่างมาโชว์อีกแล้วล่ะค่ะ นี่เขาเรียกว่า หญ้าไผ่น้ำนะคะ รสชาติเย็นจืดใช้ในการรักษาโรคไต ขับปัสสาวะ ลดอาการอักเสบทางเดินปัสสาวะ บำบัดอาการต่อมลูกหมากโต บรรเทาอาการบวม แก้พิษร้อนใน แก้พิษงูกัด รักษาต่อมน้ำเหลืองอักเสบ ลำคออักเสบ ท้องเดิน บำรุงดวงตาและสมอง เสริมสร้างกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผิวหนังเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล ดูอ่อนเยาว์วัย ชะลอวัย ชะลอความเฒ่า เฮ็ดให้กลายเป็นเด็กน้อย มาฟังสรรพคุณโดยรวมกันเลยนะคะ กิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แค่นี้แหละค่ะ น้องสาได้มา แล้วก็ปักชำสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าน้องสาคนเก่าคนเดิม Hi everyone how everyone doing Hola como está 你好สมาลาโคแขวข้องอสุกเสมอมันเสมอมันเครือไหม ความเก็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มีเด้อพี่น้องสุขุสุขคนบ้านเฮา พอกันอีกแล้ว เสียงแจ้วแจ้วน้องสาริกาพลัดถิ่น จากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณเสียงแคน ดินแดนบ้านเกิด มาเจอจรัสเซอร์เวอร์อยู่อเมริกานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องสาก็จะพามาลงชมสวนสมุนไพร เช่นเคยนะคะ มาดูสรรพคุณสมุนไพรในสวนน้องสาได้เลยค่ะ วันนี้จะมาโชว์แอนแอน อันนี้เลยค่ะ นี่เขาเรียกว่า หญ้าไผ่น้ำนะคะ หญ้าไผ่น้ำเนี่ยนะคะ มีรสชาติเย็นจืดนะคะ ใช้เป็นยารักษาโรคไตนะคะ ขับปัสสาวะ ลดอาการทางเดินปัสสาวะอักเสบ แล้วก็บำบัดต่อมลูกหมากโต แก้บวมนะคะ เจ็บปวดบวม แก้พิษร้อน แก้พิษงูกัด แก้อาการต่อมน้ำเหลืองอักเสบ ลำคออักเสบ ท้องเดิน และยังบำรุงรักษาดวงตา บำรุงสมอง เสริมสร้างกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผิวหนังเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล ดูอ่อนเยาว์วัย ชะลอวัย ชะลอเถาชะลอแก่นะพี่น้องกัน น้องสาจะสาธิตการเพาะนะคะ นี่ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็เอามาแค่กิ่งแค่นี้ น้องสาอบรมจากศูนย์ทางแพทย์วิถีธรรมนะคะ น้องสาก็ได้มากิ่งแค่นี้ แล้วก็มาปักชำ แล้วก็มา แพร่พันธุ์ไว้ เขาติดง่ายนะคะ ในทางภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แหละค่ะ สมุนไพรบ้านบ้านบ้านเฮานะคะ ดื่มเป็นประจำนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ก็ต้องไปหาหมอ ไม่เจ็บไม่ไข้ก็ต้องบำรุงรักษานะคะ รักษาตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นหมอตัวเองนะคะ บ่มีหมอใดที่ในโลกเท่าหมอตัวเราเองนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันเด้อพี่น้องสุขุสุขคน น้องสาก็มาโชว์สมุนไพรและสรรพคุณต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องอยู่ในวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ต้องไปศึกษาจากท่านผู้รู้หรือแหล่งที่น่าเชื่อถือนะคะ น้องสาก็ได้อบรมมาจากศูนย์แพทย์ทางเลือกวิถีธรรมหมอเขียวนี่แหละค่ะ โอเคนะคะท่านผู้ชม น้องสาขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังแรงใจกัน น้องสาก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี นะคะ พลานามัยที่สมบูรณ์ กินอาหารให้ครบหลักห้าหมู่นอนหลับเพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ บำรุงและบำบัด ด้วยตัวเอง ด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านนี่แหละค่ะ โดย สมุนไพรบ้านๆของบ้านเรานี่แหละนะคะ โอเคนะคะ อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุข สนุกสนาน ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้ร่างกายแข็งแรง อ้าว หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วมณีสุด โชคหายจะได้มาพาด ม่านหายจะได้มากำไก่ บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ I wish everyone healthy and success. Get everything you want that your heart desire. รักนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Bye bye. See you guys next time.